สวัสดีครับผมไอจาก YouTube Kamonway นะครับ วันนี้เราก็กลับมาเจอกันในเกม OverWatch อีกครั้งนะครับ อันนี้เป็นด่านWatch Point นะครับ Gibraltar ก็คือเหมือนเป็นภารกิจดันรถนะฮะ อันนี้ตัวที่ผมเล่นชื่อว่าน้องเหมยครับ เป็น ฮีโร่สาย ไรวาจำไม่ได้แล้ว เหมือนจะ ไม่ใช่แทงน่าจะ builder มั้ง
Winston, I think one of these equations is wrong.
จำไม่ได้ว่า น่าจะ def นะครับ ถ้าจะไม่ผิดรู้สึกจะ def นะ ความสามารถก็คือนี่ครับ กด E แล้วก็สามารถสร้างกำแพงน้ำแข็งขึ้นมาได้นะครับ เอาไว้ทั้งปิดทางทั้ง สารพัดอย่างนะฮะ ส่วนกดชิป ก็จะกลายเป็นแช่แข็งตัวเองครับ ตอนนี้เป็นอมตะแล้วก็ฮิลด้วยนะครับผม มีเวลาอยู่ 3-4 วินะฮะ นี่ ส่วนการโจมตีก็นี่ครับ แช่แข็งนะฮะ พอกดคลิกขวาปุ๊บ ก็จะกลายเป็นแท่งน้ำแข็งพุ่งไปเสียบชาวบ้านเขานะครับผม นี่ส่วนอันติก็คือบิสาดนะครับ เป็นคล้ายๆโยนอุปกรณ์ น้ำแข็งเข้าไปนะฮะ
Ice wall coming up.
โอ้ ไปครับนี่ครับ
Let's see you get past this.
ปิดทางไม่รู้ปิดมันหรือปิดเรานะฮะ โอ้ เรียบร้อย โดนสตันด้วยเมื่อกี้ นี่เป็นมือใหม่หัดเล่นเหมยนะฮะ
Everyone is counting on me.
อันนี้เอามาปิดทางไม่รู้ปิดทางเขาหรือปิดทางเรานะ นี่
Blocking them all.
อันนี้ครับ ปกป้องครับ ปกป้องพื้นที่ อันนี้มัน เกมดันรถนะฮะ
Watch this.
นี่เราก็ทำหน้าที่ครับ ปุ๊บ เมื่อกี้น่าจะเป็นอันติของเทเซอร์นะครับ แวบๆ
Wait for it. Let's try that again. This fight is not over yet.
เรียบร้อยครับเมื่อกี้ห ลับสบายไปเลยโดนอันติเทเซอร์เข้าไป เอากดผิด skill ลั่น มือใหม่ครับมือใหม่ ยังไม่ชินเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปปิดทางครับ ไม่ให้มันยิงเราครับ แล้วเราก็ดันไปเพลินๆ
Blocking them all.
นี่ครับ เอาน้ำแข็งปักหัวมันครับ นี่ครับ ก็บางทางนะครับ ระหว่างดันรถมา นี่ต้องทำหน้าที่ ผู้ช่วยนะครับ อยู่ข้างๆแท้ง โอ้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  ไม่รู้อ่ะ ยิงขึ้นไปเนี่ย สี่
起来吧。
มาดงมาได้อะไร ไม่ได้ไม่ได้
这样可以挡住他们。
ใครไฮนูน <laughs> โอ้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 ใคร ไปแล้วครับไปแล้วครับไปช่วยเพื่อนครับ โอ้ โดนอะไรเนี่ย โอ้เยอะเหลือเกินตอนนี้ เดี๋ยวเราไป โอ้โห ทำไมฮันโซตัวนี้มันแม่นจริงๆ นะครับไปครับ
这个，冻住，不许走！
นี่ครับ นี่คืออันติของมันครับบิสาดนะฮะ ก็จะเหมือนสร้างพายุน้ำแข็งออกไปนะครับผม
不许走！
จังหวะมันกำลังงงนะครับ ต้องดันรถ
This.
นี่ครับ จังหวะมั่วๆครับ เรา ไม่เน้นความสามารถครับ เน้นมั่ว โอ้โห เดี๋ยวเราก็ไปทำหน้าที่เดิมครับ ปิดทางมันครับ ไม่ให้มันยิงตัวแทงเรานะฮะ เอากำแพงกั้นมัน โอ้โหต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว น่าจะได้นะครับเนี่ย เข้าไปลึกขนาดนี้ โอ้โห ได้เลยครับ สบายมาก นี่ น้องเหมยเราไม่ทำให้ผิดหวังครับ เอะอะปิดทางครับ ไม่รู้ปิดเขาหรือปิดเรานะ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้จบไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นในฟีดของ YouTube นะครับ สวัสดีครับ โห เพย์เอาเกมเท่มาก สวัสดีครับ